ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้สูงอายุ หรือคนพิการ สั่งซื้อ MEV-PU-F หนึ่ง ได้แล้ววันนี้ What You Need มาร์ยองขายอะไร รถสามล้อไฟฟ้าที่ดีที่สุดในรุ่น MEV-PU-F หนึ่ง ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท เดือนละ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น สุดพิเศษ ซื้อรถไฟฟ้าที่มาร์ยอง ผ่อนง่ายสบายกระเป๋า ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้ยาว สิบแปด เดือน ไม่ต้องเดินทางมาที่ร้าน ทำสัญญาที่บ้าน อนุมัติแล้วรอรับรถที่บ้านได้เลย โปรดกดเพิ่มเพื่อน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ MEV-PU-F หนึ่ง เครื่องมือการเดินทาง และเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันที่ดีที่สุดสำหรับผู้สูงอายุ และคนพิการ แบตเตอรี่ทนทาน สี่สิบแปด วี ยี่สิบสี่ เอ และมอเตอร์ไฟฟ้า หกร้อยห้าสิบ วัตต์ ให้พลังงานมากพอสำหรับระยะทางสูงสุด สี่สิบห้า กิโลเมตร รถสามล้อไฟฟ้า MEV-PU-F หนึ่ง มีโครงสร้างเหล็ก แข็งแรง ทนทาน รองรับน้ำหนักสูงสุดถึง สามร้อย กิโลกรัม และมีราคาเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท หรือผ่อนชำระเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาท เท่านั้น ไม่พลาดโอกาส เพิ่มคุณภาพชีวิตของคุณ สั่งซื้อ MEV-PU-F หนึ่ง ได้เดี๋ยวแล้ววันนี้ รถไฟฟ้าราคาถูก รถไฟฟ้าผ่อนได้ ต้องมาร์ยอง มาร์ยอง เป็นศูนย์จำหน่าย รถไฟฟ้าสามล้อไฟฟ้า แบบครบวงจร ศูนย์บริการ อะไหล่ ซ่อม ทดลองขับ และมีประกันอุบัติเหตุ รองรับให้ด้วย